ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ช่องน้องแตงโมนะครับ พังน้องแตงโมนะครับวันนี้ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านคุณพ่อ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพาน้องเดินเลาะเที่ยวนะครับออกกำลังกายเช่นเดิมนะครับยามเย็นนะครับ ขณะนี้ก็เวลา 3 โมงกว่านะครับจะพาน้องเดินเลาะเที่ยวนะครับ พาน้องไปเดินออกกำลังกาย หากินหญ้านะครับ แล้วก็ออกกำลังกายในตัวนะครับ ครับยังไงก็ จะให้คุณแม่ได้รับชม ในขณะนี้ครับอากาศดีมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับในสวนไทยอยู่ในขณะนี้นะครับสวนไทยพัทยานะครับ บรรยากาศก็สวยงามมากนะครับ คุณพ่อควานก็อยู่บนคอน้องแตงโมนะครับ เพราะว่าวันนี้ พ่อควานก็อยากจะขึ้นคอนะครับเพราะว่านานๆได้ขึ้นครั้งนะครับ เพราะว่าน้องตกงานอยู่นะครับได้อยากให้น้องได้เดินออกกำลังกายแล้วก็พ่อควานก็จะขึ้น นะครับ เพราะว่ากลัวน้องจะลืมนะครับ <laughs> ขอโทษก็ประทานอภัยนะครับ ครับนี่ครับจะพาน้องเดินเลาะเที่ยวนะครับ ไปกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ กินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ คุณพ่อควานก็จะลงแล้วนะครับขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับน้องก็จะเลาะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ น้องแตงโมสายโยกครับฉายาของน้องนะครับ ให้น้องได้รับประทานนะครับ หญ้าแล้วก็เลาะออกกำลังกายนะครับนี่ครับขาน้องนะครับข้างหนึ่งนะครับ คุณแม่คุณพ่อสังเกตดูนะครับขาน้องจะ ยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งนะครับ ที่คุณพ่อควาน ได้พูดไว้นะครับได้บอกคุณแม่ FC ทุกๆท่านไว้นะครับว่า น้องได้ตกเขาอยู่ที่พัทยานะครับโอ้ ขอโทษขอประทานอภัยครับน้องได้ตกเขาอยู่ที่เชียงรายนะครับ หน้าฝนแบบนี้เลยครับน้องก็ เล็กๆนะครับอายุน้องยังเล็กนะครับแล้วก็น้องก็ทะลึ่งไถลนะครับ ตกเขานะครับป้าบนป้าไป ครับจะพาวันนี้จะพาน้องเดินไกลหน่อยนะครับเดินเล่นนะครับเลาะเที่ยวเล่นนะครับ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับน้องก็จะกินหญ้านะครับ แล้วก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับพ่อควานน้องแตงโมก็จะพา น้องแตงโมเดินเที่ยวอย่างนี้ทุกวันนะครับ ยังไงคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่มารับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้น้อง หรือว่าจะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยครับ ช่องเล็กๆครับ อยู่ตกงานช้างตกงานอยู่ที่พัทยาในขณะนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณพ่อท่านไหนที่มารับชมก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้านะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ เตรียมรับชมนะครับ ช่องน้องแตงโมนะครับ ช้างท้องตกงานอยู่ที่พัทยานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับจะให้คุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านได้รับชมนะครับ น้องก็จะกิน ถ้าว่าน้องได้ออกกำลังกายทุกวันน้องจะมีความสุขนะครับ นี่ครับน้องก็ท้องได้14 เดือนแล้วครับ นะครับ สังเกตดูนมของน้องนะครับ นมของน้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ท้องนะครับ นี่ครับน้องก็จะกินด้วยนี่ครับ ขาของน้อง จะไม่เสมอกันครับ ถ้าว่าน้องเห็นที่สูงที่ต่ำนะครับ สังเกตดูนะครับ น้องก็จะพักนะครับ เอาขาที่สั้นพักนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ ไม่เหมือนช้างเชือกอื่นนะครับ ถ้าช้างเชือกอื่นเขา จะไม่เอาขาพักแบบนี้นะครับ นี่ครับ น้องจะเอาขาพักนะครับ เพราะว่าขาน้องจะสั้นข้างหนึ่งนะครับ ตกเขานะครับ อยู่ที่เชียงรายนะครับ น้องแตงโมนะครับ น้องก็ตกเขาอยู่ได้ประมาณ อายุน้องก็ประมาณ3 ปีนะครับ ที่ลื่นถลายตกเขานะครับ คุณพ่อควานก็พาน้องไป ขึ้นไปกินกอไผ่นะครับ อยู่บนเขานะครับ เพราะว่าน้องแตงโมก็ ไปอยู่ที่เชียงรายนะครับ ได้9 ปีนะครับ แล้วก็ลื่นถลายลงนะครับ นี่ครับจะพาน้องเดินเที่ยวเดินเลาะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็น้องก็ตกงานนะครับ ตกงานได้ปีกว่าแล้วครับตั้งแต่มาที่พัทยาก็ โควิดรอบแรกน้องก็ได้ตกงานเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้น้องก็ได้กินเสือหมบนะครับ เป็นหญ้า นี่ครับ หญ้าเสือหมบนะครับ ยังไงก็คุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ช่วยติดตามช่องน้องด้วยนะครับ ช่องพังน้องแตงโมครับ ช่องเล็กๆนะครับ ช้างตกงานอยู่ที่พัทยาครับ มาละมามามาพี่ไอ้ถ้าเห็น ต้นมันนะครับไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ ดันใส่เลยนะครับ เพราะว่า ไม่อยากจะให้กินนะครับ เพราะว่า น้องก็ท้องอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็มี ยางนะครับ ต้นมันก็มียางนะครับ ไม่อยากให้น้องได้รับประทานนะครับ กลัวจะไปทำร้ายท้องแล้วก็ทำร้ายลูกของน้องในครรภ์นะครับ มามามา มา เราก็จะพาน้องเดินเลาะเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนไทยในขณะนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ สวยงามนะครับเพราะว่า บรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกนะครับวันนี้นะครับแต่มืดฟ้าอยู่นะครับ ฟ้าก็มืดนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับ โอ้ยในด้านที่น่าคลั่งไหวดี เนาะ นี่ครับ คุณแม่คุณพ่อก็ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าน้องจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนนะครับ น้องก็ จะคลอดแล้วนะครับ เราก็จะรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่ครับน้องก็จะเดินเร็วนะครับเพราะว่า สงสัยน้อง จะได้เคยเดินมาทางนี้นะครับ นี่ครับน้องจะเดินเร็วมากนะครับ จีน่าก็น่ากินเลย โอ้ยวะกินเลย เดินไปไหนเร็วจังลูก โอ้โหมา มาเร็ว เพื่อด่าแล้วเพื่อด่า เออด่ามาเนี่ยจ้ะ นี่ครับ ชมบรรยากาศนะครับของสวนไทยนะครับช้างตกงานนะครับอยู่ในขณะนี้ นี่ครับ น้องก็จะเดินเร็วมากนะครับไม่รู้จะเดินไปไหนครับสังเกตดูน้องนะครับเดินเร็วมากนะครับน้องแตงโมนะครับ นี่ครับสังเกตดูขาน้องนะครับ ยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งนะครับไม่รู้ <laughs> ขนาดเดิน น้อง ขนาดพ่อควานยังเดินไม่ทันเลยนะครับ จีน่าก็นะ ฮะ ฮะจีน่า เออ เอ๊ะมามามา นี่ครับน้องก็จะเดินไปไหนไม่รู้นะครับสังเกตดูนะครับ สงสัยจะมีจุดหมายปลายทางนะครับเพราะว่าน้องเดินเร็วมากนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่ครับ เดินจนพ่อควานเดินไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับ แตงโมสายโยกนะครับแต่เวลาได้เดินนะครับเดินเร็วนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่มารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นสะพานบุญให้น้องแตงโมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับ นี่ครับผมว่าแล้วไปแล้วมาคุยนะมาแล้วมา เดินมานี้ครับกอไผ่นะครับมาแล้วมา นี่ครับ อันนี้ต้นสับปะรดเขาลูก ไป ไป ถอย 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 ดู จ่ากระซ่องดู จ้ะ เออ ค่อยๆ อย่าเป่า อี ปุ้งปืดหนึ่งใหม่เนาะ โอ้ย มา มา เยอะ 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 นี่ครับ น้องก็จะเดินมาที่กอไผ่นะครับ เพราะว่าน้องเคยได้เดินมากินในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็น้องได้จำกลิ่นได้นะครับ เลยมากินนะครับ มา มาแล้ว มา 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 มาเร็ว มา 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 โอ้ย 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 เร็ว คอยลงละ คอย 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 เจ๊ เฮ้อ เจ๊ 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 เยอะ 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 มา คอย คอย แซงเด้อ คอย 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 นี่ครับ ไม่อยากให้น้องลงเร็วนะครับ เพราะว่าน้องก็ได้ท้องนะครับ กลัวอันตรายนะครับ นี่ก็น้องก็ดูระมัดระวังนะครับ ร่างกายของน้องนะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ จุดมุ่งหมายนะครับ คอย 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 เนาะ วันนี้ก็น้องมาเชือกเดียวนะครับ เลยกระปริบกระปรอยนิดหนึ่งนะครับ ครับ ยังไงก็ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องแตงโมด้วยครับ ช่องเล็กๆ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณแม่ทุกๆ ท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องแตงโมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ